กัดแล้วครับ กัดแล้วครับนี่ครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับหลุด หูย ไม้แรกโดนอีกแล้ว ที่ตัวเบลอเลย หลุด กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วนี่อยู่แน่โอ้โหตัว มาแล้วเป็นปลาของข้างทางครับ โอ้โหเสียดายตัวใหญ่ครับหลุดไป เต็มปากเต็มคำครับโอ้โหว่าจะได้ตัวกัดผิดกัดถูกปลามาระแวงครับ เพราะว่าแถวนี้ก็รู้ๆกันอยู่ครับริม ข้างทางครับ ก็มีคนมาตีกันเยอะนะครับก็ กัดระแวงครับกัดผิดกัดลูกถูกก็เอาจนได้ครับนี่ครับ ไอโบครับ 3.5 เซนครับ นี่ครับ action เร้าใจครับตียังไงก็ได้ครับ มันมีแล้วนะนั่นไง ไอ้โดดกัดเลย กบหรืออะไรวะกบ กบครับ นี่อยู่ตรงหน้านี่เอง กบกบ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับกบครับกบโอ้โหกบตัวใหญ่ด้วย โอ้โหกบครับตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ได้กบครับ ฮ่าฮ่าผมว่าเอ๊ะมันเป็นป่าหรือเป็นอะไรวะโดดงับปั๊บปั๊บปั๊บ ได้กบมาตัวครับนี่ครับ ไอโบแล้ว 3.5 เซนครับนี่ action เร้าใจครับกบยังแดกเลยครับ วันนี้ก็ออกหมายตามเคยนะครับออกหมายวันนี้วันหยุดนะครับ วันหยุดก็ออกหมายแถวเพชรบุรีครับ หมายเดิมๆครับเพชรบุรี หมายค่อนข้างเยอะครับ ก็เดี๋ยวติดตามผลงานครับว่าวันนี้จะกี่แต้มครับนี่ครับประเดิมเมื่อกี้แต้มแรกก็ได้ตัวเล็กไป ตัวใหญ่ก็ทำหลุดไปอีกตัวสองตัวกัดผิดกัดถูกนะครับ นี่ครับแต้มที่สองก็ได้กบครับ กบครับ นี่ ตัวเครื่องเลยครับ นี่ครับ action เร้าใจครับ ยังไงก็แดกครับกบยังแดกเลยครับ ไอโบ้นะครับ 3.5 เซนครับ เต็มปากเต็มคำเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวชมผลงานไปเรื่อยๆครับวันนี้ หมายเพชรบุรีครับวันนี้จะได้สักกี่แต้มครับเดี๋ยวติดตามผลงานไปเรื่อยนะครับสวัสดีครับ ไอ้กัดเหนียวกัดไม่โดน กัดไม่โดนครับ ไอ้ กัดยังไงวะกัดไม่โดน น่ะ โดนแล้ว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 มึงอย่าหลุดนะโอ้โหใส่ดีด้วย ใส่ดีด้วยอย่าหลุดนะ โอ้ย เอาขึ้นครับเดี๋ยวหลุดโอ้ย ใส่ดีด้วย ตัวครึ่งโลได้ครับ เดี๋ยวสภาพหมายเป็นไงเป็น หมายธรรมชาตินะครับ ข้างทางครับริม คันนาครับเอาหลุดพอดีเลยครับ เดี๋ยวขอย้ำบันทึกภาพครับ ครับนี่หมายแต้มครับโอ้โหเมื่อกี้ได้กบไป นี่ประมาณครึ่งโลได้ครับตัวนี้ โอ้แต้มสวยครับตีสองไม้โดนครับกัดปิดกัดทูครับ หมายแต้มครับนี่ครับ ผลงานครับ ไอโบ้นะไอโบ้ เปลี่ยนเป็นสีส้มนะไอโบ้ 3.5 เซนครับนี่ action เร้าใจครับยังไงก็แดกนะครับนี่ครับหมายแต้มครับเดี๋ยวก็ติดตามผลงานไปเลยครับข้างทางเพชรบุรีครับแต้มสวยๆนะครับ สวัสดีครับ สุดยอดครับ กัดแล้วกัดแล้วครับนี่โอ้โหใส่ดีด้วย ใส่ดีด้วยโอ้ย ได้ครับใส่ดีด้วย ใส่ดีด้วยขึ้นมาโอ้ย แต้มสวยครับนี่เกือบครึ่งโลได้ครับโอ้โหแต้มสวยครับ นึกว่าตัวเล็ก นี่ไอโบ 3.5 เซนครับ เต็มปากเต็มคำครับเป็นหมาย รองน้ำนะครับ นึกว่าตัวเล็กกัดเบาจริงครับกัดมุบมับมุบมับ เอาจนได้ครับ หมายแต้มครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับหมายแต้มครับโอ้แต้มสวยๆครับข้างทางครับเป็นร่องน้ำเป็นร่องน้ำระบายน้ำนะครับ เป็น หมายธรรมชาตินะครับข้างถนนแล้วครับ หมายแต้มครับสวยๆครับนี่ ไอโบครับ 3.5 เซนครับ นี่ครับเต็มปากเต็มคำครับ action เร้าใจนะครับ ยังไงก็แดกครับ หมายแต้มครับสวยๆเลยครับเดี๋ยวก็ติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับวันนี้ข้างทางเพชรบุรีนะครับ ว่าจะมีแต้มมากน้อยแค่ไหนนะครับ สุดยอดครับ ชมมาเรื่อยๆนะครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับนี่ มาแล้วครับ ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดแล้วครับ นี่เป็นร่องน้ำหมายธรรมชาตินะครับ นี่เมื่อกี้ก็ได้ตัวใหญ่มานี่ได้ตัวเล็กครับหมายแต้มครับ สุดยอดจริงๆอ้าวหลุดพอดีครับพยายามติดภาพ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับนี่ตีสองไม้โดนแล้วครับร่องเดิมเลยครับร่องเดิมเลย ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยครับ หมายแต้มครับ <laughs> เต็มถังแน่นอนครับวันนี้ข้างทางเพชรบุรีครับ หมายแต้มครับ เต็มปากเต็มคำ อย่าใช้มือเด็ดขาดนะครับใช้ครีมปลดนะครับ บอกไว้ก่อน จะใช้ครีมปลดนะครับอย่าใช้มือนะครับไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ อย่าประมาทนะครับนี่ออกง่ายครับ หมายแต้มครับ ครับ อยู่ดีครับอยู่ครับอยู่ครับโอ้โหใช้ดีด้วยอยู่ดีครับนี่ครับ โอ้โหไซโลครับไซโลครับ โอ้ย ไปถึงโลครับครึ่งโลครับ เกือบโลได้ครับตัวนี้โอ้โหลอยตั้งนานครับ กัดมุบมับมุบมับ โอ้โห หมายแต้มครับ เป็นหมายคลองแหนครับคราวที่แล้วไม่มีแหนครับ ที่ผมใช้ก็ดีไล่ตีครับเนี่ยคลองเดียวเลยครับ มาวันนี้ก็หมายเปลี่ยนนะครับ แหนขึ้นเต็มแล้วครับหมายสวยแล้วครับ หมายแต้มครับโอ้โหแต้มสวยครับ นี่ครับหมายแต้มครับโอ้โหหมายแหนครับ เป็นหมายคลองคราวที่แล้วครับยังไม่มีแหนครับ มาคราวนี้แหนขึ้นสวยครับ ไล่กัดมุบมับมุบมับ นี่ครับไอโบครับ 3.5 เซนครับ action เร้าใจครับ ยังไงก็ได้ครับหมายแต้มครับสวยๆครับเดี๋ยวขอย้ำทึกภาพแล้ว เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับวันนี้ได้สกีแต้มครับโอ้โห แต้มสวยๆจังเลยครับดีครับ ข้างทางเพชรบุรีครับสุดยอด กัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้วโอ้ยกัดที่เพอครับ หมายแต้มครับฮ่าฮ่า โดนอีกแล้วครับ เล็กใหญ่โดนครับนี่ครับ ไอโบครับ 3.5 เซนครับ เล็กขนาดนี้ไม่มีปัญหาครับโดนหมดแล้วครับ หมายแต้มครับนี่ครับ action เร้าใจครับ ตียังไงก็แดก โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ นี่ โดนอีกแล้วครับ ฮ่าฮ่าใส่ปลาเข็มครับ โดนอีกแล้วครับ เต็มปากเต็มคำครับ โอ้โห โดนไม้ต่อไม้ครับ ไม้แต้มครับ เหี้ย ออกมาจนได้ ออกมาจนได้ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ กระสงปะวะ อยู่แน่ อยู่แน่ นี่อยู่แน่ นี่ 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 โอ้ย กระสงครับ กระสงครับ โอ้โห นึกแล้ว กัดสองสามเที่ยว โอ้ย เต็มปากเต็มคำเลยครับ ปลากระสงครับ โอ้ วัดสองสามเที่ยวกัดปั๊บมับ กระสงครับ โอ้ ลายสวยเลยครับ ปลากระสงนะครับ ไอ้โบ้นะ ไอ้โบ้ 3.5 เซนครับ นี่ แอคชั่นเร้าใจครับ ตียังไงก็ได้ครับ โอ้โห อ้วนตึ๊บเลย เดี๋ยวขออนุญาตทึบ มาอีกแต้มครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ อากาศร้อนๆก็เข้าสวนเข้าไร่นะครับ ตีข้างทางตามสวนนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห ไซส์สวยครับ กระสงครับ ปลากระสง นี่ครับ ไอ้โบ้ 3.5 เซนนะครับ แอคชั่นเร้าใจนะครับ ยังไงก็แดกครับ ปลากระสงครับ โอ้โห ไซส์สวยแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับ วันนี้จะได้สักกี่แต้มครับ วันนี้กัดวุ่นวายครับ ได้ทั้งกบ ทั้งปลากระสง ทั้งปลาช่อนข้างทางครับ เพชรบุรีครับ สุดยอดครับ โอ้ย วัดกระเด็นเลยครับไม้เดียวเลย โอ้กินชายตลิ่งนะครับ ไปไม้เดียวเลยครับโอ้โห นึกจะกัดก็กัดง่ายๆโอ้มาแล้วครับไม้แต้มครับโอ้ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับไซส์พอดีเลยครับ เป็นร่องสวนครับร่องสวนข้างทางครับไม้แต้มครับ นะครับ กัดแล้วกัดแล้วครับโอ้โหไม้เดียวลงแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วอย่าหลุดนะฮ่าฮ่าฮ่าเอาจนได้ครับ ลงไปปุ๊บกัดเลย โอ้โหสายปากคลองครับ เป็นปากคลองครับไม้แต้มครับ ข้างถนนเลย อยู่ข้างถนนแล้วครับไม้แต้มครับ ไอ้โบครับ 3.5 เซนครับ แล้วนี่หมายเดียวเลยครับหมายเดียวเลย หมายเดียวเลยอย่าหลุดนะ หมายเดียวเลยครับนี่เป็นหมายร่องน้ำครับนี่สายปลาเค็มครับ ข้างคันนานะครับ หมายแต้มครับนี่ครับไอ้โบครับ action เล้าใจครับตีไงก็แดก